ขั้นตอนการล้างภาชนะที่ถูกต้องมี 5 ขั้นตอนหลักๆ ขั้นตอนที่ 1 คือกำจัดเศษอาหารและคราบมัน ก่อนล้างภาชนะควรนำเศษอาหารออกจากภาชนะให้หมด และใช้กระดาษหรือน้ำสะอาดล้างคราบมันคราบเศษอาหารออกก่อน เพื่อจะได้ล้างได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ 2 ล้างด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจาน ใช้ฟองน้ำหรือผ้าสะอาดชุบน้ำยาล้างจาน แต่ต้องเลือกสูตรที่เหมาะกับประเภทของภาชนะ และถูภาชนะให้ทั่วเพื่อกำจัดคราบมันสิ่งสกปรกและกลิ่นคาวที่ติดอยู่ตามภาชนะ และขั้นตอนที่ 3 ล้างด้วยน้ำสะอาด ล้างภาชนะด้วยน้ำสะอาด 2 ครั้ง หรือล้างน้ำไหลผ่านอย่างน้อย 30 วินาที เพื่อล้างน้ำยาล้างจานและสิ่งสกปรกที่อาจตกค้างจากภาชนะออกให้หมด และส่วนที่ 4 ฆ่าเชื้อโรคถ้าจำเป็น หากต้องการฆ่าเชื้อโรค เช่น ในช่วงที่มีการระบาดของโรคให้แช่ภาชนะในน้ำอุณหภูมิ 82-100 องศา และ 5 ผึ่งให้แห้ง นำภาชนะที่ล้างแล้วไปคว่ำบนตะแกรงหรือตะกร้าที่สะอาด และปล่อยให้แห้งเองตามธรรมชาติ หรือใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้ง